สวัสดีค่ะ สืบเนื่องมาจากเมื่อวานนี้นะคะ มีสมาชิก YouTube ท่านหนึ่งนะคะ ถามเรามาว่า เราใช้อะไร ลดฆ่าเชื้อรา หรือป้องกันรากเน่านะคะ ยาฆ่าเชื้อราตัวไหน วันนี้เราก็เลยมาทำคลิปแนะนำนะคะ ว่าเราใช้ตัวไหน ก่อนอื่นนะคะ ต้องบอกก่อนว่า เราไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ แค่รู้สึกว่ามันใช้ดี ก็เลยเอามาบอกต่อ ใช้แล้วมันโอเค เสน่ห์จันทน์หอมบ้านของเราเนี่ย อาการที่มันดีขึ้น จากที่มันดูล่อแร่ล่อแร่เหมือนจะไม่รอดอย่างเงี้ย แล้วมันดีขึ้นค่ะ เราก็เลยเอามาบอกนะคะ ดังนั้นก็เราไม่ได้มีส่วนเสียส่วนได้อะไร แต่เราแค่เอามาบอกเฉยๆแล้วกัน ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะก็คือ นี่ค่ะ ตัวนี้นะคะ ขวดสีน้ำเงินของ Golden Flowers นะคะ ป้องกันเชื้อราและแบคทีเรียนะคะ ตัวนี้ค่ะ วิธีใช้ของเรานะคะก็คือ เอามาผสมน้ำค่ะ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ผสมกับน้ำ 1 ลิตรค่ะ 1 ช้อนโต๊ะต่อน้ำ 1 ลิตรนะคะ แล้วเราก็ ลดลงไป ในเนี้ย ลดลงไปในดินวัสดุปลูกเลยนะคะ ต้นนี้ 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 ต้นนี้นะคะ ผสมน้ำแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นฟองค่ะ แล้วก็ลดลงไปลดลงไปมันจะเป็นฟอง ใช้สัปดาห์ละ 1 ครั้งนะคะ ทุกๆ 7 วัน อันนี้คือตัวผลิตภัณฑ์ที่เรายังไม่เปิดขวด แต่ตัวที่เปิดขวดแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเอาให้ดู อันนี้คือเปิดขวดแล้ว เปิดขวดแล้วนะ ข้างในมันจะเป็นน้ำสีส้ม อย่างเงี้ย สีส้มเป็นเหลวๆ ของเหลวสีส้มนะคะ แล้วก็ใช้ในอัตราส่วน 1 ช้อนโต๊ะ ต่อน้ำ 1 ลิตร 1 ช้อนโต๊ะต่อน้ำ 1 ลิตรนะคะ ผสมให้เข้ากันนะคะ แล้วก็เอาไปลด เสน่ห์จันทน์ ลด ลงไปในวัสดุปลูกเลยค่ะ เอาให้ทั่วๆนะคะ แล้วก็ บางทีเราก็เอาบางที ในวิธีการใช้เนี่ยเขาก็บอกเอาไปพ่นได้นะ ฉีดพ่นได้ แต่สำหรับตัวเราที่เราใช้คือเรา ลดลงไปในวัสดุปลูกเลย แต่จะฉีดพ่นก็ได้เหมือนกัน แต่เราไม่ได้ฉีดพ่นนะคะ เราแค่ลดลงไป ใช้สัปดาห์ละ 1 ครั้งเท่านั้นนะคะ ทุกๆ 7 วันใช้ ก็ถือว่าใช้บ่อย ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 80 บาทนะคะ ราคาเฉลี่ยน่าจะอยู่ที่ 80 เพราะเราซื้อมาก็ 79อะแหละ เราซื้อมา 79 บาทนะคะ ตัวนี้ ใช้ลดเสน่ห์จันหอมบ้าน หรือเอาไปลดตัวอื่นก็ได้ค่ะ พวกไม้ประดับนะคะ สำหรับเราคือเราจะเอาไว้ลดตัวไหนที่เขามีความเซนซิทีฟสูง ราคาแพง ตายง่าย เลี้ยงยาก รากเน่าง่าย อะไรแบบเนี้ย พวกเสน่ห์จันขาว เสน่ห์จันหอมบ้าน เสน่ห์จันเงินนะคะ เราจะใช้ แต่ถ้าพวกไอ้ถึกๆประเภท เสน่ห์จัน โกเมน เสน่ห์จันแดง เสน่ห์จันเขียวบ้าน เสน่ห์จันนาค อะไรแบบนี้เราก็ไม่ได้ลดนะ พัดโบกทองเราก็ไม่ได้ลด เราจะลดเฉพาะตัวที่มันเซนซิทีฟ บอบบาง อ่อนแอ เลี้ยงง่าย เอ้ย เลี้ยงยาก เลี้ยงยากสิ เลี้ยงยาก แล้วก็ตายง่ายนะคะ เราก็จะลดทุกๆ 7 วัน คือตัวนี้ แล้วก็ เนี่ย ถ้า ใช้สดๆก็ได้นะ เราตัวเนี้ย เราเอาสดๆแบบไม่ผสมน้ำนะ เดี๋ยวเปิดฝาอีกรอบนึง เราใช้แบบสดๆเหมือนกัน เราก็จะเอา น้ำของเขาสดๆเนี่ยนะคะ เอาไปทาพวกไอเนี่ย อะไรนะ ชิ้นข้อตาที่มันทำท่าจะเน่าที่มันอยู่ในกล่องอบแล้วมันทำท่าจะเน่าเราก็เอาไปทาชิ้นข้อตาอันนั้น ปรากฏว่าเอาไปทาแล้วมันดีขึ้นค่ะ ชิ้นข้อตามันไม่เน่าต่อนะ มันหยุดเน่าอยู่แค่นั้นแหละ ตัวไหนที่มันเน่าๆนะ เอาไอเนี่ยสดๆเลย จิ้มแล้วเอาไปทาเลย เอาไปทาที่ชิ้นข้อตาหรือจุดไหนที่มันเน่าจิ้มทาสดๆเลยค่ะ ไม่ต้องผสมน้ำนะที่เราใช้ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วเวลาที่ใช้คือเราจะต้องใช้ตอนที่ เขา ไม่เจอแดดนะคะ โพเพลเวลาโพเพ เพราะเขาเป็นสารสกัดชีวภาพนะคะ สกัดจากสิ่งมีชีวิตค่ะ เพราะฉะนั้นโดนแดดไม่ได้นะคะ ต้องใช้ช่วงที่โพเพค่ะ เวลาโพเพใกล้ๆจะมืด อะไรอย่างเงี้ย เย็นๆที่แดดไม่มีแล้วเราใช้เวลานั้นลดตอนนั้นนะคะ จะใช้ตอนเย็น หรือตอนเช้าที่ไม่มีแดด ควรใช้เวลานั้นอย่าไปใช้ตอนแดดจัดนะคะ เดี๋ยว เชื้อชีวภาพพวกนี้จะตายห่าหมด อีกตัวหนึ่งที่เราซื้อมานะคะ ตัวนี้เราก็ซื้อมาเหมือนกัน นี่ตัวนี้ซื้อมาแต่ยังไม่ได้ลองใช้แต่คิดว่าประสิทธิภาพนะคะ ในการป้องกันและกำจัดเชื้อราและแบคทีเรียในวัสดุปลูกเนี่ยน่าจะพอๆกัน ของแบรนด์นี้ก็น่าจะโอเค นกน้อยออคิดโกลเด้นนะคะ เอ็กซ์ตร้าอะไรเนี่ย ปริมาณของเขาเนี่ย เท่ากันไหม อันนี้ 270 ซีซี ตัวนี้ เท่าไหร่วะ เดี๋ยวหาก่อน เนี่ยดูแล้วปริมาณมันใกล้เคียงกันนะคะ เราคิดว่า2ยี่ห้อนี้บอกที่มาอันเนี้ย มันน่าจะประสิทธิภาพในการใช้พอๆกัน แต่ตัวเนี้ยเราบอกก่อนนะเรายังไม่ได้ลอง แต่คิดว่าน่าจะพอกัน เพราะดูแล้วลักษณะรูปพรรณสันฐานของผลิตภัณฑ์เนี้ยมันพอๆกันน่าจะเป็นแบรนด์ที่เขา น่าจะแข่งขันกันอยู่ ดังนั้นประสิทธิภาพเราคิดว่าน่าจะพอๆกัน นะคะ ตัวนี้ ยังไม่ได้ลองใช้ เดี๋ยวตัวนั้นหมดแล้วจะใช้นะคะ เป็นพวกชอบลองค่ะ ลองไปเรื่อยๆนะคะ ชอบลองไปเรื่อยๆ นอกจากนี้นะคะที่เคยใช้ เราเคยใช้ไตรโคเดอร์มานะคะ แบบผง แต่ข้อเสียของไตรโคเดอร์มาแบบผงก็คือว่า ไตรโคเดอร์มาแบบผงก็คือ เวลาที่เราผสมน้ำเนี่ยมันจะไม่ค่อยละลายดี แล้วเวลาเราลดลงไปบน พืชเนี้ย มันจะเป็นคราบสีเทาอมฟ้านะคะ ติดอยู่ตามใบ ของพืช เราเลยรู้สึกว่ามันดูทำให้ใบไม่สวยอะ่ะ แต่ก็ยอมรับนะ ว่าใช้แบบลักษณะนี้มันค่อนข้างสิ้นเปลือง มันแพงดูมันแพงกว่าถ้าเทียบกันแล้วนะ ตัวนี้จะแพงกว่าแล้วดูจะหมดเร็วกว่าด้วย เพราะว่าเราลดหลายต้นนะคะ เนี่ย ถือไว้เลยว่าเราใช้ตัวนี้นะคะ ชัดไหม มันก็ แล้วไตรโคเดอร์มานะบางทีเราใช้นะแบบผงเนี่ยเราไม่ได้ผสมน้ำนะบางทีอารมณ์ขี้เกียจเนี้ย เราก็โรยลงไปในวัสดุปลูกเลยนะคะแล้วราดน้ำตามเหมือนกันเราก็เคยทำแบบนั้นไตรโคเดอร์มานะโรยแบบผงๆลงไปเลยแล้วก็ราดน้ำตามฉบับคนขี้เกียจอะ แต่มีไตรโคเดอร์มานะคะ มีแบรนด์หนึ่งเหมือนกันชื่อแบรนด์นะขอบอกว่าชื่อ ไตรซานค่ะไตรซานอันนี้ดีนะเคยใช้ดีแต่ว่า ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ เราใช้หมดไปแล้วเราก็ไม่ได้เก็บเอาไว้เราทิ้งขวดไปแล้วเราทิ้งกระปุกไปแล้ว ไตรซานนี่มันจะเป็นกระปุกนะคะ อันนี้ดีมากเคยใช้ไตรซานนะคะ ขนาดเราใช้เป็นผงไม่ผสมน้ำเลยนะคะ แล้วเวลาเราโรยอ่ะ เราจะโรยเข้าไปแบบทั่วๆอย่างเงี้ย โรยแถวๆนี้นะไม่ได้โรยโคนต้นนะโรยๆอย่างเงี้ย แล้วก็เราก็ราดน้ำตามไตรซานดีมากมันดียังไงใช่ป่ะ เวลาสมมุติในเครื่องปลูกอ่ะวัสดุปลูกมันมีเห็ดขึ้นมาอย่างเงี้ยมันมีเห็ดขึ้นมามันมีเห็ดขึ้นอย่างเงี้ยนะถ้าเราใช้ไตรซานนะคะ ไตรซานเนี่ยแล้วเราโรยลงไปแล้วเราราดน้ำตามไม่กี่วันต่อมาเห็ดหายไปเลยค่ะ เห็ดไม่ขึ้นมาอีกเลยนะคะกินเชื้อราได้ดีมากเห็ดเหิดไม่ขึ้นเลย เห็ดไม่ขึ้นอีกเลยนะคะใช้ไตรซานเนี่ย เจ๋งโคตรเลยไตรซานแต่ราคาค่อนข้างสูงนิดนึงนะคะไตรซานส่วนไตรโคเดอร์มานะ แบรนด์อื่นยี่ห้ออื่นนะคะ ทั่วๆไปไตรโคเดอร์มาที่เราใช้แบบผงอ่ะ ต่อให้มีเห็ดนะคะเราก็ยังไม่เห็นรู้สึกว่ามันแตกต่างเลยเห็ดก็ยังอยู่ค่ะ ถ้าไตรโคเดอร์มาตัวอื่นนะแต่ถ้าเป็นไตรซานเนี่ยถ้ามีเห็ดอยู่ในกระถางเห็ดขึ้นอยู่ในกระถางเราใช้ไตรซานเนี่ยเห็ดหายไปเลยนะคะกินเห็ดเข้าไปด้วยค่ะกินเชื้อเห็ดเข้าไปด้วยเพราะเห็ดก็ถือว่าเป็นราชนิดหนึ่งนะคะที่ทำให้เกิดเห็ด เนี่ยค่ะ ใช้ตัวนี้นะคะสรุปว่าเราใช้ตัวนี้ค่ะสำหรับเสน่ห์จันทร์ ของเรานะคะเสน่ห์จันทร์หอมบ้านเสน่ห์จันทร์หอมบ้านเนี่ยเราใช้ตัวนี้ จากที่ต้นนี้เขาล่อแร่ล่อแร่นะคะเหลืออยู่2ใบเนี่ยเขาก็งอกใบใหม่ออกมา ผลิใบใหม่ออกมา3ใบนี้นะคะใบเก่าทิ้งไปแล้วตัดทิ้งไปแล้วนะคะมีใบใหม่3ใบแล้ว จากที่ล่อแร่ล่อแร่เหลืออยู่2ใบนะคะใช้การกู้พลังชีวิตอยู่นานนะคะไม่ว่าจะชำน้ำเอาไปอบในกล่องอะไรก็ไม่ดูไม่ดีขึ้นเลย เอาไปชำน้ำก็ไม่ดีขึ้น เอาไปอบในกล่อง ก็ไม่ดีขึ้นค่ะ สุดท้ายนะคะปล่อยตามยถากรรมแล้วราดด้วยเนี่ย ราดด้วยเนี้ย Golden Flower สีน้ำเงินเนี่ยนะคะ อาการน้องดีขึ้นเลยค่ะ ผลิใบใหม่เลยนะคะส่วนไอ้ต้นที่มันล่อแร่ล่อแร่ต้นโตๆที่ทำท่าจะรากเน่านะคะ ก็ ดีขึ้นเลยค่ะป้องกันรากเน่าโคนเน่านะคะ ยอดเน่าน่า เขาจะครอบคลุมหมดเรารู้สึกว่าดีแล้วตอนนี้ ใบของเสน่ห์จันหอมบ้านเนี่ยสังเกตได้เลยนะคะว่าใบเป็นมันเงามาก ใบเป็นมันเงาเลยค่ะตอนนี้ใบมันเงาเลยนะคะเมื่อก่อนไม่มันเงาอย่างนี้นะงงมากไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะคะหลังจากใช้ไป ได้ประมาณเดือนนึงเนี่ยเห็นชัดนะเห็นผลชัดว่าใบเขาเงาขึ้นเลยเราไม่ได้เช็ดอะไรเลยนะ เราขี้เกียจขนาดไหนเราไม่เช็ดหรอกค่ะใบเนี่ยขี้เกียจจะตาย เราปลูกเนี่ยเราไม่เคยเช็ดใบนะคะ ใบมันฝุ่นเยอะๆแล้วก็เอาน้ำราดเลยค่ะ น้ำไม่นั่นน่ะ น้ำจากฝักบัวรดน้ำนะ ราดไล่ฝุ่นเลย เนี่ย อันนี้ตัวอะไรวะ โอ๊ย รู้สึกว่าตัวนี้เขาจะเป็นประโยชน์นะคะ ไม่ใช่แมลงที่เป็นโทษต่อพืชนะคะ เขาจะมาช่วยกิน อะไรนะ กินเพลี้ยตัวเขาเรียกอะไรต่อหรือแตนเนี่ยแหละ ต่อหรือแตนเบียด อะไรสักอย่างเนี่ย เราไม่ไล่นะคะ ตัวนี้เข้ามาช่วยกิน เพลี้ย เคยถามว่าตัวนี้เป็นตัวอะไรใน กลุ่ม Facebook นะคะ คนรักเสน่ห์จันทร์ทั้งหลายนะ เขาก็ตอบมาว่าเป็นพวกต่อหรือแตนเบียดเนี่ยมันช่วยกินเพลี้ย เป็นแมลงที่มีประโยชน์ ไม่ได้เป็นแมลงที่ก่อให้เกิดโทษกับพืชนะคะ เขามาทำรังอยู่ แต่เขาไม่เคยต่อยเราเลยนะ แต่เขาต่อยคนอื่นในบ้าน แต่เขาไม่ต่อยเรา ก็ไม่เข้าใจ สงสัยเขาสัมผัสได้ว่าเราเป็นเจ้าบ้านนะคะ ต่อยคนอื่นค่ะ แต่ไม่ต่อยเรานะคะ น้องต่อพวกนี้เขาไม่ต่อยเราเลย ไม่เคยทำร้ายเราเลย โดยสรุปนะคะ ก็คือว่า วิธีป้องกันไม่ให้เสน่ห์จันทน์ ที่บอบบางทั้งหลายอาทิเช่น เสน่ห์จันทร์หอมบ้าน เสน่ห์จันทร์ขาว เสน่ห์จันทร์เงินเนี่ย มันรากเน่า โคนเน่า ยอดเน่า อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ใช้ตัวนี้แหละ ราดรดลงไปในวัสดุปลูกหรือเครื่องปลูกนะคะ โดยจะราดทุกๆ7วันในอัตราส่วน 1 ช้อนโต๊ะ ต่อน้ำ1ลิตรนะคะ ผสมผสมคนๆให้เข้ากัน แล้วก็ราดรดลงไปนะคะ ทุกๆ7วัน เวลาที่ราดก็จะเป็นช่วงโพเพนะคะ แดดไม่ออกแล้วไม่มีแดดแล้วนะคะ โพเพใกล้จะมืดอย่างเงี้ย เวลานั้นจะเกิดประสิทธิภาพดีที่สุดนะคะ เพราะเขาเป็นสารสกัดชีวภาพนะคะ เขาโดนแดดไม่ได้ ก็จะใช้ตัวนี้นะคะ ก็ได้ผลดีอย่างที่เห็นนี้ จากต้นที่ล่อแร่ทำท่าจะไม่รอดก็รอดชีวิตนะคะ ฟื้นฟูชีวิตแล้วแถมใบยังมันเงาขึ้นมาด้วยอีกต่างหากนะคะ อย่างงงค่ะ ไม่รู้อยู่ๆใบก็มันเงาขึ้นมาอย่างนี้เลยนะคะ ไม่ได้ทาไม่ได้อะไรทั้งสิ้นนะคะ เพราะเราขี้เกียจอยู่แล้วเราไม่ทำอยู่แล้วนะคะ ก็สรุปนะคะ ก็คือโอเคใช้ดี แนะนำค่ะให้ใช้นะคะ ขอบคุณค่ะที่รับชมคลิปนี้ สวัสดีค่ะ